สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยสงสัยไหมว่าสายไหมทำมาจากอะไร
โอ้โห กลิ่นหอมจังเลยพี่โชกุน นั่นมันสายไหม
ใช่แล้ว สายไหมหวานๆ นุ่มๆ แบบนี้ทำมาจากอะไรนะ เครื่องนี้เขาเอาน้ำตาลมาเทใส่ แล้วทำให้ร้อนจนน้ำตาลละลาย
แล้วพอหมุนเร็วๆ น้ำตาลมันก็กลายเป็นเส้นบางๆ เหมือนใยแมงมุมเลย
ใช่เลย พอจับมาใส่ไม้ก็ได้เป็นสายไหมหวานๆ แบบนี้ไง
หวานมากเลยพี่ แต่นี่มันน่ากินจนอยากซ่อนเอาไว้เลย
แล้วถ้านายซ่อนจริง ๆ ฉันจะถามว่า Where is the cat?
เฮ้ย แมวอยู่ใต้โต๊ะใช่ไหม
พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะ เราจะมาเรียนรู้คำถามง่ายๆ ในภาษาอังกฤษ
อย่างเช่น Where is the cat? แล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอนหกโมงเย็นนะทุกคน
ถ้าเพื่อนๆ อยากเรียนรู้เรื่องสนุกๆ แบบนี้อีก มาเรียนกับพวกเราได้ ที่ Bright Up Kids สาขาใกล้โรงเรียนวัดจันทราวาส สอนที่ตึกสีฟ้าในซอยเจ็ดจำลอง ติดกับขนมหม้อแกงลูกชายแม่สำลี สนุกเข้าใจง่าย ครูใจดี แล้วเจอกันนะครับ